สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ เอา ชมคลิปต่อไปเลยครับ เดี๋ยวเอา กระบอก บูมกับอาร์มครับลง ระหว่างบูมกับอาร์มครับ ยกลงเลยโอ้ย น้ำมันยังอยู่เลยนะครับยังพุ่ง คันนี้ทุกอย่างยังสมบูรณ์แบบอยู่ครับโอ้ย ไม่กลัวความเสียหายครับเอาเลยเคลียร์ลงไปเลย เพราะยังไงก็เอาไปขายอยู่แล้วเป็นเศษเหล็ก อันไหนเป็นอะไรได้ก็เอาใครรับซื้อก็ ขายครับ เคลียร์ลงเลยบ่ โอ้ เคลียร์ลงเลยครับ ไม่ต้องยกอะไรมากมาย
จะยืนพื้นบ่เป็น
<laughs> ไม่มีความเสียหายแน่นอน เคลียร์ลงไปเลยครับโอ้ย เออ เรียบร้อยครับ ต่อไปก็เอาอาร์มออก ถอดสลักอาร์ม ถอด สลักบูม แล้วก็เอากระบอกลงหมดเลยครับ ดียังมีคุณปู่ยังช่วย ยังมีคุณปู่ปู่ช่วยยกครับ ก็เลยเบาแรง อุ้ย กระบอกกระบอกไปโดนเอ้ยเอ้ยกระบอกโดนเหล็กกระบอกอ่ะมันโดนเหล็ก อันตรายดิ ทำให้ซีลรั่วได้ด้วยนี่ กระบอกคุณปู่ไปโดนเหล็ก <laughs> ต้องระวังครับ หนักนะครับ ไม่ใช่เบาๆ เพราะว่าชิ้นส่วนแต่ละชิ้นส่วนหนักมาก ได้แล้วครับ ต่อไปก็ เฮ้ยหรือว่าจะยกออกเลย ในที่สุดก็ขายออกครับ ขายเป็นกิโล <laughs> ขายเป็นเศษเหล็กครับ แต่คุณปู่ไม่ได้ขายเป็นเศษเหล็กนะ ขาย แบบขับได้เลยครับ แต่ยังไม่มีใครมาดู สี่สิบห้าครับ โคมัสุ พี ซี สองร้อย เป็นทีมงานของเรืองแสงเคหกิจครับ จะเอาคันใหม่ก็ต้อง เอาคันเก่าออก อันนี้สลักออกยัง เดี๋ยวมาดูมุมนี้ครับ ที่เขายกมันอันตรายมาก เออ ตอกสลักออกก่อน ช่างบอกว่าประมาณสองวันครับในการรื้อ ให้มันเป็นอะไร ให้มันออกทุกชิ้นส่วน วันเดียวไม่จบครับ ตัดเลยครับ ไม่เสียดาย ตัวไหนตัดได้ตัด เมื่อกี้ใหญ่กว่าของคุณปูนะ
ตึงเลย พอแล้วพอแล้ว
<laughs> พอแล้ว
งัดไอ้นี่อยู่งัดไม้
ประตูทำไมได้มาบอกเพื่อนใครโทรบอก
อะ
ใครโทรบอกเนี่ย
ไม่มีใครโทรบอก
ยาประตูเสียพันหนึ่งเลยประตูเลย <laughs> โอ้
เอ้ยพ่อ ไม่ออกหรอก นี่ต้องงัดตัวนี้ขึ้นอ่ะงัดอาร์มนี้ขึ้น งัดอาร์มตัวนี้ขึ้นอ่ะ ตัดเลยครับ
ช่างบอกว่าตัดเลยถอดยาก
ไม่ต้องฟังเสียงตัดเลย อันไหนตัดได้ตัดครับเพราะว่ายังไงก็ช่างเป็นกิโลอยู่แล้ว ขายเป็นกิโลครับ ดูเขาตัดตัดแบบนั้นเลยนะ
ทิ้งเลยเหรอ
อุ้ย อุ้ยทำไมเสียดายเนี่ย ช่างตัดอย่างนั้นเลยนะ
อ๋อคือได้แล้ว
ว้าเอาจังสี่เลยแหละอุ้ย โอ้ เศษเหล็กครับเป็นเศษเหล็กนี่ตัดแบบนี้เลยครับ โอ้ย เสียดายดิ เสียดายนะช่างเนาะ
ถ้าเอาไปใช้งานได้นะ
โอ้ยหลายตังค์เนี่ยถ้าขายเป็นแบบเนี้ย ถ้าตัดแบบนี้ก็เป็นเศษเหล็กแล้วครับช่างกิโลขาย ประมาณสองวันครับตัดเป็นชิ้นส่วนเลย โอ้ เนี่ยถ้าใครมาหาจบเลยละ <laughs> ตัดแล้ว เดี๋ยวเรามาดูข้างในว่าเหล็กมันหนาไหม ช่างระวังมันดีดเด้อ โอ้แน่นอนเลย อันนี้ถ้าถอดไม่ได้ก็น่าจะตัดเป็นชิ้นส่วน เรานึกว่าได้เอาไปขาย อาร์มก็ขายบูมก็ขายแล้วก็บอกก็ขายไม่เลยครับ ตัดแบบนี้เลยครับ ตัดแบบนี้ก็จบ มีแต่เศษเหล็กทั้งนั้น เท่านั้นครับ เฮ้ยอู้
ตกใจหมดเลย
อ๋อ
เต็มเลย
เต็มเลยช่าง
เขาตาย
เข้าเข้าตาเข้า จมูก อันนี้หมดราคาเลยครับตัดอย่างนี้ เป็นเศษเหล็ก เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูความหนาของเหล็กของ อาร์มเจ้าโกบิโก้ แอล ซี เอส เค สองร้อย แอล ซี ครับ ว่ามันหนาไหม อุ้ย เฮ้ยมันมันไม่ดีดว่ะ หรือว่ามันตกเลย อันตรายเลยเนี่ย มันไม่มีอะไรค้ำ
เฮ้ยหายแล้วนะ
ไม่ไม่ตกใส่บ่ มันจะขาดแล้วดิ
พี่เคลียร์เลย
เอาโอ้เขียว ขาดแล้ว นี่ครับเดี๋ยว เถ้าแก่เขาจะเคลียร์เอาเองเลย อ่ะเดี๋ยวเอาคุณปู่เคลียร์ออกเลยครับ เดี๋ยวมันก็กุดกุด นั่นก็ถอดแล้วครับเป็นชิ้นส่วนละ เอ๊ะวันเดียวน่าจะจบแต่เขาบอกว่าไม่จบสองวัน ก็เราก็ไม่รู้เหมือนกันเอาเคลียร์ออกเลยครับ เออ <laughs> โอ้ยโอ้ย หมดราคาแล้วโอ้ยพุ่งเลยครับ <laughs> เอาไม่อยู่หรอก
หงายเลยหงายหงายหงาย
นี่ครับเรียบร้อยแล้ว อันนี้อาบน้ำมันเลยครับ <laughs> โอ้ยเรียบร้อยแล้วครับ
ไม่เห็น เขี่ยหงายเลยพี่เขี่ยหงายเลย
เรียบร้อย ทีนี้ก็ตัดเลย
ไหนอะมาที่เรา เอาได้ไงมาไม่มีคนส่งให้จะไปต่อกันไงมานี่ก่อน มา นี่เอาอะไรส่งมาก่อน เอาตัวยาวอ่ะ
โอ้ย น่าจะโดนตัดอีกครับ <laughs>
โอ้ ติดอะไรวะ อ่าแม่มึงขนาดลายนี้อ่าแม่มึง
ผ่าเลย <laughs> ผ่าเลย ช่างว่าผ่าเลยครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
ฮะ
ต้องขยับมือคุณปู่ออกด้วย ขยับขึ้นขยับลงครับ โอ้ ลงแล้วลงแล้ว ได้แล้ว อ่าเรียบร้อยครับ
เดี๋ยวนะพี่เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง
เมื่อกี้นี้น่าจะไม่ตัดครับ เอาไปขายได้หลายตังค์ นี่แหละครับขั้นตอนของ เอ่อ การชำแหละเจ้า โกบิโก้ เอส เค สองร้อย แอล ซี ครับ ก็คือตัดอย่างนี้แหละชิ้นส่วนนี้เลยครับ อันนี้ก็ ถอดออก โอ้เสียดาย เฮ้ยเหล็กมันก็ไม่หนาได้นี่ อุ้ยหนาเหมือนกัน เป็นอย่างนี้ไปเลยครับ เป็นเศษเหล็กไปเลยครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ